เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูนะครับสิ่งที่ Photoshop เรียกว่า Adjustment Layer นะครับซึ่งเป็นลักษณะของ Layer ที่ใช้ในการปรับสีสันของรูปภาพนะครับถ้าเราดูที่เมนู Layer จะมีคำสั่ง New Adjustment Layer เราสามารถจัด Level Curve Color Balance Brightness Contrast Hue Saturation Selective Color Channel Mixer Gradient Map Invert Threshold แล้วก็ Posterize ซึ่งการใช้งานคำสั่งเหล่านี้อยู่ที่คำสั่ง Image บอกว่า Adjustment เป็นตัวเดียวกันนะครับแต่การทำเป็น adjustment layer มีข้อดีก็คือว่าเราสามารถปิดได้ นะครับโดยปกติถ้าสมมุติว่าเราสั่ง image นะครับ adjustment สมมุติเอาอะไรดี color balance นะครับเราบอกว่าปรับสีนะครับให้ออก ไปทางแดงมากขึ้นนะครับแล้วก็ น้ำเงินมากขึ้นนะครับสมมุติว่าอย่างนี้ เวลาเราปรับแล้วเรากดโอเคนะครับโปรแกรมก็จะทำการ apply ลงไปบนรูปภาพของเรา นะครับแต่ว่าถ้าเราทำเป็น adjustment layer นะครับ สั่ง layer นะครับบอกว่า new adjustment layer เราปรับสมมุติว่า color balance เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะให้เราตั้งชื่อรวมทั้งมี option ว่าจะกรุ๊ปกับ layer บนนั้นหรือเปล่านะครับเราบอกว่าจะกรุ๊ปหรือไม่กรุ๊ปก็ได้โอเคเอา default สมมติว่าตอนนี้เราตั้งค่านะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับให้เป็น red มากขึ้น blue มากขึ้นกดโอเค เราจะพบว่ามี layer ปรากฏขึ้นมา layer หนึ่ง แล้วก็ layer นี้มาพร้อม layer mask นะครับก็เป็น adjustment layer ถ้าเราปิดตานะครับภาพของเรายังเหมือนเดิมนะครับนี่คือการปรับนี่คือไม่มี นะครับดูต่างกันน้อยนะครับสมมุติว่าผมเอา layer นี้ทิ้งไปเอา layer ที่เห็นชัดๆเอาเป็นพวก posterize ก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่าตั้ง level สัก8ก็แล้วกันกดโอเค อย่างนี้จะปรากฏบน layer ของเรานะครับปิดเข้าไปนะครับมองไม่เห็นเปิดนี่มีเอฟเฟก พอเห็นมาสแบบนี้ก็แสดงว่าเราสามารถที่จะทำการ ทำการ adjustment รูปภาพของเราเฉพาะส่วนได้ถูกไหมครับเฉพาะส่วนยกตัวอย่างเช่น เราต้องการ adjustment ให้มีเฉพาะส่วนที่เป็นรูปคน เราก็ไม่ยากแล้วก็ทาสีดำลงไปนะครับในส่วนที่เราไม่ต้องการทำ adjustment นะครับจะคงเหลือไว้เฉพาะรูปคนก็คงเหลือไว้ได้นะครับ อย่างเช่นบริเวณเสื้อผ้าอาจจะไม่ให้ทำ adjustment ลักษณะแบบนี้นะครับสามารถทำได้ก็คือเราทำ masking นั่นเองนะครับถ้ามาดู masking ที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับส่วนที่เป็นสีขาวก็ให้ทำงานส่วนที่ไม่เป็นสีขาวก็ไม่ต้องทำงานนะครับหรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับกรณีที่รูปภาพตัวอย่างของผมเนี่ยผมทำการสร้าง vector mask ไว้แต่ปิดไว้ก่อนกด shift คลิก ตรงนี้ vector mask ก็จะทำงานถูกไหมครับ เราสามารถ ทำให้เกิดเอฟเฟกต์นะครับบน layer ของเราได้แล้วก็ทำ masking หรือว่าทำ selection ก็แล้วแต่ แต่การทำ adjustment layer จะมีผลทะลุลงไปทุก layer นะครับยกตัวอย่างเช่นรูปทางด้านหลังเนี่ยนะครับก็ทะลุลงไปด้วยนะครับแต่พอมองเห็นนะครับว่าบางส่วนเนี่ย ถูก mask ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการให้ adjustment layer มีผลเฉพาะ layer ที่เราต้องการต้องกรุ๊ป นะครับก็ต้องกรุ๊ปลงไปกับ layer ของเรานะครับ โดยที่ เราจะต้องกด alternate นะครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ ก็จะทำให้ layer adjustment layer กรุ๊ปลงไปกับรูปภาพของเรา สังเกตดูด้านหลังไม่มีผลนะครับ ปิดตาหรือเปิดตาก็ไม่มี adjustment layer ลงไปในส่วนของรูปภาพทางด้านหลัง โอเคนะครับ หรืออีกทีก็คือว่ารูปภาพของเราต้องอยู่บน adjustment layer อย่างนี้ตัวนี้ก็ไม่โดน adjustment นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างใน อย่างนี้อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็จะถูก ทำการ adjustment ด้วยนะครับ สังเกตดูถ้าปิด นี่คือปิด นี่คือเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัว adjustment layer มีสิ่งที่เราต้องรู้คือว่า ทำ mask ได้นะครับ ซึ่งนอกจากจะเป็น layer mask ก็สามารถทำ vector mask ได้นะครับ เหมือนกันถ้าเกิดสมมุติผมมี ยกเลิกกลุ่มก่อนก็แล้วกัน ผมมี layer อันนี้นะครับ ปิด adjustment layer นี้ไปก่อน ผมมี layer อันนี้นะครับ control click นะครับ เพื่อสร้าง selection ขึ้นมา แล้วเราบอกว่า new adjustment layer เอาเป็น hue saturation นะครับ ถ้าเรากด สมมุติว่าปรับค่า hue saturation เป็น colorize ก็แล้วกันนะครับ เปลี่ยนสีลูกกลมๆนี้ไปเลยนะครับ ให้เป็นสีตามที่เราต้องการ สมมุติว่าเอาสีนี้กดโอเค ทำแบบนี้นะครับโปรแกรมก็จะสร้างเป็น layer mask ขึ้นมา นั่นหมายความว่าจะเป็นเฉพาะบริเวณนี้ของรูปภาพเท่านั้นที่ถูก adjustment แต่ถ้าสมมุติว่าผมปิด ตาตรงนี้ไปเห็นไหมครับ layer mask ก็ยังจะทะลุลงไปบนทุกรูปภาพทุก layer ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากรุ๊ปนะครับกรุ๊ป2 layer นี้เข้าด้วยกันนะครับ ก็จะมีผลเฉพาะ layer ที่กรุ๊ปเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะใช้ layer mask เป็นตัวกำหนดแต่ก็ยังทะลุ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราวางภาพนี้อยู่ข้างบนก็ไม่เป็นไรนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือทำการกรุ๊ป นะครับ ส่วนของ adjustment layer แล้วก็ข้อดีของ adjustment layer คือว่าปิดตาได้นะครับ ไม่เอา หรือว่าไม่พอใจต้องการเปลี่ยนแปลงค่าก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ เป็นค่าที่เราต้องการ ตามที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับการสั่ง adjust ด้วย image แล้วบอก adjustment นะครับ ซึ่งตรงนี้เมื่อทำไปแล้วจะเหมือนกับการ render นั่นเอง ก็คือจะกลายเป็นรูปภาพลงไป โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการที่จะ render เราก็สามารถอาจจะใช้วิธีคำสั่ง merge ก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมสั่ง merge link นะครับ merge link โปรแกรมก็จะทำการ apply ส่วนที่เป็น adjustment layer ลงไปกับ layer นะครับ ตอนนี้ก็จะทำให้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว adjustment layer ไม่ได้ทำให้ไฟล์ใหญ่ขึ้นมามากนักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ายังอยู่ในระหว่างการแก้ไขการใช้ adjustment layer ก็เป็นตัวที่จะช่วยเรานะครับในการทำงานให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงไปมานะครับ เพื่อทำให้ได้ภาพที่ดีที่สุดได้